สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปด นะครับ ก็เป็นวันสงช่วงในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ ยังเป็น น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่บางที่ก็ยังเป็นวันไหลนะครับ มาดูสัญญาณของคริปโตนะครับในเช้านี้นะครับ ดูเหมือนว่านะครับราคาของคริปโตนั้นนะครับ จะมันยังคง sideway นะครับ เนื่องจากอะไรครับ เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าทีท่าจะพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาแรงนะครับ ราคาคือขึ้นไปที่สองล้านแปดนะครับ แต่ตอนนี้ราคามาชะลอตัวที่สองล้านเจ็ดนะครับ แล้วดูเหมือนว่าชะลอตัวต่อไป เพราะอะไรครับ ไปดูการ น่าจะเป็นจากสัญญาณของตัวดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับ ลบไปสาม ร้อยกว่าจุดนะครับ ลบไปร้อยห้า ร้อยห้าสิบห้าจุดนะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับ คือเราต้องอ้างอิงดาวโจนส์กันหน่อยนะครับ เมื่อดาวโจนส์ ย่อลงมานะครับ คือการเคลื่อนที่นี่เวลาเราจะเห็นได้ชัดนะครับ เวลาถ้า ตัว BTC ขึ้นเนี่ยดาวโจนส์จะพุ่งขึ้น นะถ้าเกิดดาวโจนส์พุ่งขึ้น BTC ก็จะพุ่งขึ้นตาม เพราะนั้น ความความผกผันการแปรผันเนี่ยลองไปสำรวจดูนะครับ ว่ามันเป็นความจริงอย่างที่ลุง ลุงเทรดคริปโตนี้เล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า อย่าเพิ่งเชื่อลุงทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่งเชื่อลุงนะครับ แต่ว่าให้ไปดูเหตุและผลของมันนะครับ แล้วเราก็เอามาจับใจความนะครับ ตอนตอนนี้นะครับราคาของ BTC ย่อลงมาเหมือนกับตัว ดาวโจนส์ที่ย่อลงมา เพราะนั้น ตัวนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าเราจะต้อง ดู ราคายังไง ดูลาดเลายังไงนะครับก็จะได้รู้ล่วงหน้านะครับ วันนี้น่าจะเป็นการย่อนะครับของดาวโจนส์เพราะฉะนั้น BTC ก็จะเป็นการย่อนั่นเองนะครับ ก็ไปดูตัว BTC กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวอื่นไปทำความเข้าใจกันก่อนว่า ราคาในวันนี้นั้นทำไมถึงจะต้องย่อตัว จะเห็นได้ว่านะครับ อาร์ เอส ไอ นั้นก็ชี้ลงนะครับ เห็นไหมครับ ชี้ลงนะครับ ชี้ลงต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ นะครับ แต่ว่ายังดีที่ยังยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ เส้นสัญญาณคือเส้นนี้นะครับ ยังคงยืนเหนือเส้นสัญญาณ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะเด้งกลับขึ้นไปนั้นมีโอกาสสูงนะครับทำไมมันถึงจะเด้งกลับขึ้นไปเพราะอะไรครับ เพราะ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาเลือกข้างเป็นฝั่งทางขึ้นนะครับ เมื่อราคาเลือกข้างเป็นฝั่งทางขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัว อาร์ เอส ไอ ชี้ลงมาสักเล็กน้อยก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็หมายความว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่กำลังจะ กำลังจะเลือกข้างจริงๆจังๆนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันเลือกข้างเป็นขาลงมันจะลงแรงนะครับท่านนักลงทุนครับ มันจะลงแรงแล้วก็ จะทำให้การเสียทรงต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันเลือกข้างขาขึ้นนะครับมันจะ การบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band มันจะ จัดให้เต็มที่ก็คือจัดเป็นจังหวะขาขึ้นพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เราต้องมาลุ้นกันหน่อยนะครับในวันนี้ อย่างเมื่อวานที่ลุงบอกว่าอีกวันสองวันราคามันจะจะต้องมีการเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้คือราคามันชี้ลงลุงก็ไม่อยากให้มันชี้ลงเลยนะครับ คือทิศทางมันบ่งบอกว่ามันจะเป็นขาลงนะครับทุกคนครับ นั้น ในค่ำคืนนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันก่อนการต่อไปนะครับกับตัวดีอา ดาวโจนส์นั่นเองให้ดาวโจนส์พุ่งขึ้นไปให้ได้นะครับราคาก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ เราก็เตรียมการสองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งคือ เตรียม cut loss ที่เส้น Bollinger Band ด้านล่างนี่นะครับจุดที่เราจะ cut loss นะครับคือจุดนี้นะครับ จุดประมาณสองล้าน สองล้านหก สองล้านเจ็ดถ้วนๆนะครับ เราตั้ง cut loss นะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งคือปล่อยให้มันทำกำไรขึ้นไปต่อนะครับ เป็นสอง สองตัวที่เราต้องทำนะครับ ตอนนี้ก็คือเราต้องลุ้นให้ราคามัน sideway กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือท่านนักลงทุนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าตอนนี้จังหวะสำคัญมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูว่ามันเป็นแนวโน้มใดเราอยากจะเราอยากจะเดาล่วงหน้าไปเลยว่าจะเป็นจังหวะอะไร เราก็มาดู การ นับ wave ของมันนะครับ ในการนับ wave ของมันตอนนี้ถ้าเป็นภาพใหญ่โดยรวมนะครับการนับ Elliott Wave ของมันก็คือ หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งมาสองนะครับ หนึ่งมาสองนะครับ ก่อนที่มันจะ ขึ้นไปเป็นสามนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าหนึ่งมาสอง ก่อนที่มันจะขึ้นไปสามนะครับ ถ้านับภาพใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรานับภาพแบบสั้นๆเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง มาสองมาสาม มาสี่ ก็มาห้านะครับก็จบ จบห้าที่ตรงนี้นะครับ นับอยู่แค่นี้นะครับ ใส่สี่อันนี้สาม อันนี้สองอันนี้หนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าเสร็จพอห้าเสร็จมันต้องขึ้นหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งต้องขึ้นยาวขึ้นไปหน่อยครับ เพราะเป็นจังหวะที่ขาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ลุ้นไปเช่นนั้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าดูตรงนี้ต้องต้องดูว่า อาร์ เอส ไอ ชี้กลับขึ้นไปได้หรือยังนะครับ เราจะดูว่ามันมันจะชี้กลับขึ้นไปได้หรือยังเราก็ต้องดูที่ time frame สั้นๆนะครับว่ามันชี้กลับขึ้นไปได้หรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องใจเย็นนะครับ เราต้องค่อยๆดูกันไป แล้วก็ค่อยตีความกันไปนะครับ จาก time frame นะครับ อยากจะรู้ว่า time frame อีก ห้า นาทีเนี่ยเราจะเข้าเล่นได้หรือเปล่าใน ห้า นาทีนะครับ เราก็ชี้เข้าไปที่ ห้า นาทีนะครับ ก็ดูจังหวะของมันว่า การเคลื่อนที่ของมันนั้นเป็นแนวโน้มใดนะครับ โอ้โห มันเป็นจังหวะชี้ขึ้นนะครับ เพราะนั้นใน ห้า นาทีนี้เราก็เข้าซื้อได้เลยทันที แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ นั้นยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับ เส้น ห้าสิบ นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ ขึ้นยืนเหนือให้เส้น เส้น ห้าสิบ มันจะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band กำลัง กำลังบังคับให้ราคามันเลือกข้าง แล้วก็ราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ มันก็จะไปเส้นที่หนึ่งแล้วไปเส้นที่สองเราจะขึ้นไปเส้นที่สาม จริงๆตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ถ้ามันต้าน ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้ สองล้าน สองล้านแปดขึ้นไปได้ มันก็จะไปที่สองล้านเก้าในทันทีทันใด อันนี้คือการมอง ท่านนักลงทุนก็ไปไปมองด้วยตัวเองได้นะครับ นี่คือแนวโน้มแล้วก็กรณีศึกษานะครับว่าถ้าเราดู time frame สั้นๆ ห้า นาทีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทีนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูว่า จาก ห้า นาทีมันจะไล่ไป สามสิบ นาทีนะครับ มันยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ นะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณแล้ว ราคากำลังชี้ขึ้นนะครับ ดูจาก time frame แล้ว ห้า นาทีขึ้น นะ สามสิบ นาทีขึ้นนะครับ คือคือแต่เราต้องดูด้วยนะครับว่า ในการขึ้นของมันนี่มันเป็นจังหวะอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าอยู่ในกรอบนี้นี่ชั่นนี้ มันเป็นจังหวะขาอะไรนะครับ เราต้องดูก่อนว่าเราจะดูยังไงว่าเป็นขาอะไรก็ตามหลักการของเราก็คือ อ่า ราคาล่าสุดกับราคาเอ่อราคาสูงสุดกับราคาล่าสุด อันนี้คือคือกรอบดูจังหวะของมันขยายกรอบ linear regression ขึ้นไป เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อนะครับ ราคาสูงสุดต่ำสุดสูงสุดต่ำสุดสูงสุดต่ำสุดอยู่ในกรอบแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็คือในอีก สามสิบ กว่านาทีนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือกรอบขนาดเล็กครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแสดงว่า มันจะมีแนวโน้มเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ มันพยายามที่จะผลักดันตัวเองเป็นขาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาด้วยตัวเองว่าท่านจะเข้าช้อนตอนไหนหรือ ออกตอนไหนนะครับ ท่านต้องตั้ง สิ่งที่ท่านต้องตั้งอย่างที่ลุงเรียนให้ท่านทราบก็คือหนึ่งนะครับ ตั้ง cut loss นะครับ cut loss ก็คือเส้น Bollinger Band ด้านล่างนี่นะครับ เส้น Bollinger Band ด้านล่างนี้ก็คือจุดที่เราต้อง cut loss ถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงนี้แล้วมันมีมีดีดกลับขึ้นไปนี้เราก็ยังไม่ต้อง cut loss นะครับ คือถ้ามันมันมาแตะแต่เราต้องรอดูก่อนว่ามันจะ ลงต่อหรือมันขึ้นต่อจังหวะนี้คือมันขึ้นต่อเพราะนั้นเราก็ยังไม่ cut loss เราก็ปล่อยให้มันทำกำไรขึ้นไปนะครับ ทำกำไรขึ้นไป เพราะนั้น คือจังหวะที่เราจะ cut หรือไม่ cut เราต้องดูจังหวะของมันก่อนนะครับ ยังไงต้องกลับเข้ามาดูให้ชัดเจนว่ามันเป็นแนวโน้มใดนะครับ แต่ว่าเราตั้งเราตั้งไปล่วงหน้าได้แต่ว่า คือเราจะ cut หรือไม่ cut อยู่ที่เรานะครับ อันนี้คือสามสิบนาทีนะครับแล้วสี่สิบห้านาทีเป็นยังไงสี่สิบห้านาทีก็ยังคงชี้ขึ้นแสดงว่า มันเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองครับ ก็ ก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นหมายความว่า มันกำลังจะค่อยปรับเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นของของตัว BTC นั่นเองนะครับ เมื่อเป็นแนวโน้มเช่นนี้เราก็ยังคงจะต้อง ยังคงจะต้อง เชื่อมั่นต่อไปแล้วก็ยังคง ยังคงจะต้องเก็บเงินเอาไว้นะครับราคามันก็ยังค่อยๆกลับขึ้นไปเข้าใจว่าตอนเย็นนี้ราคา ในค่ำคืนนี้ก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปถ้าดาวโจนส์บวกนะครับ จะต้องดูข้อแม้ของมันด้วยนะครับข้อแม้ของมันก็คือ ดูสัญญาณดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ต้องบวกขึ้นไปในค่ำคืนนี้ครับ ทีนี้ ลองดูตัว BTC ยู เอส ดี บ้างนะครับก็ยังคงไซด์เวย์อยู่บนเส้นห้าสิบมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น คือเราดูสอง สองอย่างของ ที เอช บี แล้วก็ ยู เอส ดี นะครับส่วนจะดูว่า เรายังคงเก็บมันเอาไว้ยังไงนะครับว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนี่ก็ต้องมาดูที่สองตัวนี้ เพราะนั้นตัวนี้บอกว่าราคายังคงขึ้นอยู่ ยู เอส ดี กำลังขึ้นอยู่แสดงว่า เงินบาทก็อย่าเพิ่งไปขายมันก็ต้องราคาก็จะไซด์เวย์กลับขึ้นไป อันนี้ก็ คือเล่าละเอียดให้ท่านฟังเป็นแนวโน้มเช่นนี้นี่คือหลักการในการดูนะครับ ท่านก็ลองนำไป อลองนำไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ดู สิ่งที่ลุงให้ให้ข้อคิดให้แง่คิดวิธีการที่จะเข้าหรือออกนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง ค่อยๆเรียนรู้กันไป ทีนี้นะครับ เมื่อเราเห็นตัว BTC กำลังจะขึ้นเป็นสัญญาณขาขึ้นอย่างนี้การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ยังไม่มันยังไม่จากออกจากกันนะครับมันกำลังเค้นพลังอยู่ครับ แสดงว่ามันจะมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป เพราะนั้นแบบนี้เราก็ต้อง ลุ้นให้ราคาพุ่งแรงขึ้นไปใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูตัวเล็กๆน้อยๆนะครับจะไปดูตัวเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนมีตัวหนึ่งที่พุ่งผ่านแล้วก็รุนแรงมากนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ว่า แต่ว่านะครับ เมื่อคืนนี้นะครับต้องไปดูของตัวเมื่อคืนก็คือตัว ตัว แอล เอ็ม นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ แอล เอ็ม นั้นพุ่งแรงขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ ไปดูกันต่อนะ ถามว่ามันพุ่งแรงขึ้นไปแล้วมันก็มันก็พุ่งแรงขึ้นไปอีกครั้งนะครับ คือเดิมทีเนี่ยออกมาตอนเช้านี่มันเป็นสีแดงนะครับมันคือมันต่ำลงมาสีแดงแต่ว่าตอนนี้ราคากำลังพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะเข้าได้หรือเปล่าตอนนี้ ถ้าจะเข้าไม่เข้าดูที่จังหวะของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ดูที่จังหวะของ อาร์ เอส ไอ ว่าตอนนี้มันชี้ลงหรือยังถ้ามันชี้ลงเราต้องออกเพราะราคามันลงนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้มันราคาเป็นยังไงสมมติว่าดูตอนนี้ตอนใกล้ๆสาม สาม สามโมงเช้านะครับเราจะเข้าได้หรือเปล่าหรือเราจะทำยังไงกับมันได้ เราก็ดู time frame สี่สิบห้า นาทีไอ้สี่ สี่ชั่วโมงอ่าสี่สิบห้า นาทีแล้วกันนะครับ สี่สิบห้า นาทีมันจะเป็นจังหวะอะไรมันเป็นจังหวะขาลงแสดงว่าเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันชี้ลงละสี่สิบห้า นาที มันก็จะเป็นการมันก็จะค่อยๆ sideway down นะครับ สี่สิบห้าแล้วดูห้านาทีละถ้าห้านาทีจะเป็นอย่างไร ห้านาทีมันก็จะดีดกลับขึ้นไป หมายความว่าเอาแล้วเราจะเชื่ออะไรดีก็ต้องเชื่อ time frame สั้นๆถ้าเราจะเล่นสั้นๆถ้าเราจะเล่นสั้นๆเราต้องดู time frame สั้นๆก่อนก็คือตอนนี้มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ จะดีดกลับขึ้นไป มาชนที่หนึ่งแล้วมาชนที่สอง ชนที่สองนะครับ ถ้าได้ตรงนี้สั้นๆเราก็ได้ได้กำไรไปแล้วเราก็ขายใช่ไหมครับ คือขายแต่ว่าถ้ามันลงต่ำกว่าตรงนี้ต้อง ต้องขายเช่นเดียวกัน ตอนนี้ราคามันดีดกลับขึ้นไปนะครับเป็นสัญญาณการดีดกลับขึ้นไปในห้านาทีนะครับสิบนาทีนะครับ นาทีเป็นจังหวะอะไรก็ เป็นจังหวะขาขึ้นเพราะฉะนั้น ห้านาทีสิบนาทียังคงเล่นได้นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าถ้า สี่ชั่วโมงมันยังหมายความว่าราคามันยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราดู time frame สี่สิบห้านาทีไอ้สี่ชั่วโมงนะครับเป็นแนวโน้มใด ดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับคือตอนบ่ายราคาจะเป็นอย่างไรตอนบ่ายราคาจะลงนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเล่นสั้นๆก็เล่นห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีสี่สิบ สามสิบนาที คือต้องจับตาในพวกนี้ราคามันจะพุ่งขึ้นไปในช่วงนี้แล้วมันก็จะย่อลงมา คืออธิบายยังไงดี ใน time frame ใกล้ๆเนี่ยมันจะทำงานใกล้ๆนะครับแต่ว่า พอพอสายๆแล้วราคามันก็จะเด้งกลับขึ้นไปตอนบ่ายๆก็จะชี้ลงมานะครับ ตัวตัว time frame สี่ชั่วโมงนี่คือตอนบ่ายนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เล่นได้ถ้าถ้าท่านเล่นในห้านาทีสิบนาที เล่นได้ราคามันจะดีดกลับขึ้นไปครับ จะเห็นว่าราคามันทำกำไรพุ่งขึ้นไป อ่ะแล้วพร้อมกับ volume นะครับ volume นี่สำคัญนะครับตัว volume เข้านี่คือ volume มีพระเจ้า คือยิ่งมี volume ก็ยังมีพระเจ้าคือคือมีพระเจ้านะครับ เห็นจะเห็นว่าราคามันดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเล็กๆที่ลุงแนะนำตลอดเวลาท่านต้องท่านต้องจับตาตัวตัวเล็กๆตัวตัวเล็กๆเอาไว้นะครับเพราะว่าทำทำถ้ามันให้กำไรจากตรงนี้ถึงตรงนี้นี่คือกำไรนี่มโหฬารเลยนะครับ ถ้าท่านเข้าไว้หมื่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหราคาในป่าเข้าไป ห้าหกพันบาท ในในมันขึ้นไปไปรอบหนึ่ง คือเราต้องเราต้องดูจังหวะ อาร์ เอส ไอ ให้ดีนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ จริงคงชี้ขึ้นเนี่ยยังคงทำเงินให้กับเรานะครับถ้ามันชี้ลงเมื่อไหร่ ต้องโบกมือลา ต้องคัดลอสทันทีครับ อันนี้เล่าให้ท่านฟังนะครับ แต่ว่า อันนี้คือเราเล่าเราเล่าหลังจากที่มันมันทำเงินไปแล้วนะครับ ทำเงินไปเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้น ลุงอาจจะได้เห็นช้าหน่อยนะครับแต่เราก็เล่าให้ท่านฟังว่า ท่านจะตัดสินใจเข้าหรือท่านตัดสินใจออกจากอะไรนะครับก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ สำคัญนะครับ แต่เราจะดูภาพรวมว่าเราจะ เข้าทำกำไรเรากำไรกับมันได้หรือเปล่าก็ต้องดูภาพรวมนะครับ ก็ ตัวนี้มันจะทำกำไรให้กับท่านได้อีกไหมท่านก็ต้องดูภาพรวมนะครับ ว่า ตอนนี้มันเป็นจังหวะอะไรถ้าเราดูภาพใหญ่ๆของมัน ดูเหมือนว่ามันจะจบ ขึ้นลูกที่ห้าขาลงนะครับ ขาลงนี้ก็คือ อ่าเรานับขาลงมาหนึ่ง มาหนึ่งมาสอง มาสองมาสามมาสี่มาห้านะครับ นับแบบมั่วๆแล้วกันนะครับคิดว่ามันเป็นขาลงแล้วกันมันจบรอบนะครับแล้วมันหักขึ้นไปนะครับ ยังไงก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ คือเราจะต้องดูตัวเล็กๆด้วยเพราะว่าตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นอีกตัวที่ส่งสัญญาณแทนตัว BTC ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณตัวเล็กที่เกือบรองลงมาเป็นตัวที่สองนะครับจากจากลูน่านะครับเพราะฉะนั้น ทีนี้เราก็ต้อง พอมีตัวเล็กนำร่องไปแล้ว เราต้องจับตาดูตัวเล็กๆตัวอื่นนะครับมันจะมีตัวเล็กตัวอื่นนำร่องตาม คือตัวนี้เป็นตัวนำร่องขึ้นก่อนนะครับ แล้วมันจะมีตัวอื่นที่มันพุ่งขึ้นตามเราก็ต้องไปจับตาดูว่า ตัวไหนจะทำกำไรให้กับ แนวโน้มเช่นนี้นะครับ มาดูตรงนี้เราเห็น จริงๆในการดูมันจะอยู่ที่ volume volume เนี่ยมันคือพระเจ้า เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้ใช้ผ่านเว็บนะครับใช้ในตัว TradingView ผ่านเว็บนะครับก็ไปใช้ตัวสแกนด้านล่างนะครับว่าตอนนี้ตัวสแกนด้านล่างก็จะจะมีการตั้งค่าสแกนนะครับ หาตัวไหนมี volume เยอะแล้วก็ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เข้าไปสแกนดูนะครับแล้วก็ ตัวไหนเป็น most active volume นะครับตัวนั้นจะเป็นตัวสำคัญนะครับ ราคามันจะพุ่งขึ้นไปแต่ตอนนี้เท่าที่เราเห็นก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวซิลิก้านะครับลองดูนะครับซิลิซิลิก้านะครับ ซิลิก้านี่เป็นจังหวะอันดีนะครับเพราะอะไรครับ อาร์ เอส ไอ กำลังจะพุ่งขึ้นไปที่เส้นห้าสิบ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงจะกาวซิลิก้านะครับ จะกาวให้เห็นยังไงครับการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ราคาเลือกข้างทีนี้ถ้า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นราคามันจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็น volume ใช่ไหมครับเรายังไม่เห็น volume แต่ว่า มันเป็นจังหวะที่มันจะพุ่งขึ้นไปวันนี้นะครับในวันนี้เราต้องเลือกเล่นซิลิก้า เพราะนั้น ลุงก็จะกล่าวซิลิก้าให้ท่านนักทุนได้เห็นกันนะครับ เราไปดูว่าซิลิก้ามันจะพุ่งยังไง ไปดูที่ time frame สั้นๆนะครับ ลองหนึ่งชั่วโมงก่อนสิเห็นไหมครับซิลิก้าตอนนี้มันย่อตัวนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพราะอะไรครับ พอราคามันเริ่ม sideway up ขึ้นไปนะครับ มันจะขึ้นในเร็วๆนี้นะดูสิบนาทีก่อน time frame สิบนาทีเพราะอะไรครับ แต่ตอนนี้มัน มันหักลงมานะครับการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วราคามันเลือกข้างขาขึ้นนะครับ ราคามันเลือกข้างขาขึ้น แต่ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงรอจังหวะนิดนึงให้มันเด้งกลับขึ้นไปนะครับ มันเลยเส้นห้าสิบนะถูกต้องแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือ มันกำลังรวบรวมพลังอยู่นะครับรอ volume เข้ามาเยอะๆกว่านี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็คือเข้าเข้าไปรอจังหวะได้เลยนะครับอันนี้เป็นการกล่าวให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ดูตอนบ่ายซิราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนบ่ายราคาต้องพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับตัวซิลิก้านะครับเพราะว่า ราคามัน มัน มันพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยืนอยู่ในเส้นห้าสิบนะครับแล้วกำลังเลือกข้างขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านอยากจะได้กำไรก็ลองเล่นซิลิก้าและจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ ตัว ทุก time frame นี้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงต้องชี้ขึ้นนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ เราถึงจะเข้าซื้อนะครับเพราะนั้นในวันนี้ลุงเลือกกาว ตัวซิลิก้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นแนวโน้มเช่นไรนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเลือกให้ถูกนะครับ สำหรับวันนี้ที่จะทำกำไรนะครับ ก็ ต้องติดตามและรอชมกันต่อไปนะครับว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรนี่คือยกตัวอย่างให้ท่านเห็นนะครับตัวซิลิก้าน่าสนใจนะครับตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน ในวันนี้นะครับเลือกซิลิก้านะครับ ก็ขอทุกคนนั้น ลองใช้ จับตาดูแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่าทุกคนจะต้องมีนะครับจะต้องมียังไงก็อย่าลืมนะครับสามสิ่งนะครับคือศีลทานภาวนานะครับ ศีลทานภาวนาศีลทานภาวนา นั่นคือการเกรงกลัวต่อการทำบาปมีฮิริฮิริโอตัมปะกับตัวเองนะครับ การมีฮิริโอตัมปะก็จะสามารถ เพิ่มระดับ ของระดับวิญญาณของเราให้กลายเป็น เทวดาแล้วนะครับแค่มีการเกรงกลัวหรือการละอายต่อการทำบาปมีศีลห้านี้นะครับ ก็จะเป็นเทวดาได้แล้วนะครับ แต่ว่าในการเป็นเทวดานี่ ทุกคนจะต้องไม่มีกรรมนะครับแต่ใครมีกรรมนี่กรรมก็จะตามมา ตามมาแล้วแต่จังหวะนะครับ ก็ดูก่อนว่ากรรมนั้นจะตามมาทันหรือเปล่านะครับ ในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดานี่ แม้ว่าเป็นเทวดาก็ยังหนีกรรมไม่ได้นะครับกรรมเป็นการกระทำของใครของมันนะครับ มันก็ต้องอยู่ที่กรรมของใครคนนั้นของของใครของมันด้วยเพราะฉะนั้น ทางที่ดีคือละเว้นต่อการทำบาปทำกรรมการสร้างกรรมนะครับ เมื่อละเว้นต่อการทำบาปทำกรรมสร้างกรรมแล้วก็จะต้องสร้างเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับ บารมีให้ตัวเองนะครับด้วยการ ตัว ตัวทำทานนี้ท่านต้องมีท่านต้องมีปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยอะไรๆก็ตามนะครับหรือท่านต้องมีของมีอะไรอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็ท่านก็ทำทานนะครับ ก็ทำทานให้กับคนใกล้ตัวก่อนนะครับ เพราะว่าคนใกล้ตัวนี้ก็คือเป็นคนดูแลแล้วก็เลี้ยงเรามานะครับ หรือว่าเป็นคนที่ผูกพันกับเรามา ถ้าท่าน คือถ้าจะทำอย่างครอบคลุมต้องกระจายการทำออกไปแต่ว่า มันไม่ต้องใช้ปัจจัยเยอะนะครับ อย่างเช่นโอนมาให้ลุงเนี่ยก็ ใช้ปัจจัยเล็กน้อยนะครับไม่ต้องโอนเยอะโอนเยอะนะ เห็นว่าลุงไม่มีตังก็อยากจะให้ลุงไว้ใช้เล่นๆสักล้านสองล้านนี่ก็ไม่ต้องนะครับ เกรงใจนะครับลุงเกรงใจนะครับอย่างน้อยก็ สักร้อยสองร้อยก็ได้นะครับ <laughs> ก็ขอ ขอไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับถ้าท่านได้ตังค์แล้วนะครับท่านต้องทำทำปัจจัยให้ได้ตัวเองให้ตัวเองได้ตังค์ก่อนนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ค่อยโอนมานะครับจะสบายใจทั้งสองฝั่งหนึ่งลุงก็ไม่ทำให้ท่านลำบากสองท่านก็ มีความสสสบายใจอยู่แล้วก็โอนมาให้ทำทำทำบุญทำทานกับลุงนะครับก็ โดยการเข้าไปใน Open Chat นะครับเราก็มีหมายเลขบัญชีอยู่แล้วนะครับในโน้ตนะครับในโน้ตของ Open Chat มีหมายเลขบัญชีให้ท่านโอนอยู่แล้วครับก็ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าและขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็อย่าลืมสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำก็คือการ ภาวนานะครับการภาวนานี่มันมัน มันพูดได้หลายอย่างหมายว่ามันตีตีออกได้หลายอย่างการจะเป็นการสวดมนต์ จะเป็นการทำสมาธิ แต่การ รู้จักและนั่งอยู่กับใจตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดท่านทำท่านก็จะได้บุญกุศลด้วยตัวท่านเองโดยที่ไม่ต้องใช้ปัจจัยนะครับอันนี้คือการภาวนานะครับคือการ ขอส่วนตัวหรือสร้างพลังจิตขึ้นมาสำหรับตัวเองนะครับ ก่อนที่ท่าน มันมีสิ่งสำคัญนะครับว่า ก่อนที่เราจะเป็นจะทำใดๆก็ตามนี่มันอยู่ที่ความคิดของเรานะครับการเป็นมนุษย์นี่มันดีนะครับดีตรงที่ว่าเราคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นเราทำดีเราก็ได้ความดีนะครับ เราคิดดีเราก็ได้สิ่งดีๆนะครับคิดอยากจะรวยแล้วก็ขยันก็ต้องรวยนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำคัญว่าท่านคิดได้หรือยังนะครับ เพราะนั้นมันอยู่ที่ความคิดการตรึกตรองการนั่งสมาธิด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดบารมีขึ้นมาได้นะครับเราก็สามารถจะเผื่อแผ่ได้นะครับก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้นะครับหวังว่าทุกคนเป็นคนดีเราจะเข้าใจในสิ่งดีๆที่ลุงพยายาม เค้นให้กับทุกคนนะครับหวังไปยิ่งว่า ทุกคนจะได้กำไรจากซิลิก้าในวันนี้นะครับด้วยความเคารพไว้มาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
바이바이.
시시 많이 들어주세요.
많이
시시 많이 들어주세요.
많이 들어.